ดาราสาวสุดฮอต เปิดใจช่วงวัยเบญจเพส โพสต์ตัดพ้อเรื่องงาน เป็นอีกหนึ่งนักแสดงสาวชื่อดัง อย่างมุก วรนิษฐ์ ถาวรวงศ์ น้องสาวนักแสดงหนุ่มเมฆ จิรกิตติ์ ถาวรวงศ์ โดยเราจะเห็นโมเมนต์พี่ชายน้องสาวน่ารักอยู่บ่อยครั้ง ที่พี่ชายหวงหนักมาก และเราจะเห็นผลงานโดดเด่นหลากหลายด้านของสาวมุก ผ่านทั้งจอแก้ว ช่องทางโซเชียล ตามอีเวนต์ต่างๆ แต่ล่าสุดสาวมุกได้ทวิตข้อความเกี่ยวกับเรื่องงาน และได้เปิดใจผ่านสื่อว่า ตนนั้นไปพูดกับใครหลายๆคนว่าเราไม่ชอบแสดงออกว่าตนเศร้า แต่บางวันต้องมีบ้างแหละที่อยู่คนเดียวก็จะเศร้า แต่ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นเรื่องเป็นราวอะไร เพื่อนก็ทักมาถามว่าเป็นอะไร จริงๆไม่ได้เป็นอะไร แฮปปี้ดี ช่วงอายุ 25 เหมือนเป็นช่วงเปลี่ยนผันในชีวิต นับว่าเป็นช่วงเบญจเพส คิดว่ามันเป็นการปรับเปลี่ยนเพื่อเป็นสิ่งที่ดีขึ้น ตอนนี้ทำงานมีความสุข อยู่กับเพื่อนค่ะ ใครจะไปเข้มแข็งได้ทุกวัน แต่มันไม่มีเรื่องความรักหรอกนะ